สโมสรโรตารี่พลอยราชบุรี ร่วมกับมูลนิธิบรมราชานุสรณ์ จัดงานจักรีราชบุรีโรตารี่พลอยแฟร์ และงาน Rescue Fair ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายนนี้ ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาแก่นจันทร์ถนนเพชรเกษม กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่ โดยมีคุณจัญญพัฒน์รัฐศักดิ์สิริ นายกสโมสรโรตารี่พลอยราชบุรี ประธานจัดงาน พร้อมด้วยคุณจินดาสุขสายชน ประธานบริหารจัดการสโมสร และร้อยตำรวจโทชบลินทร์ รัฐศักดิ์สิริ ประธานมูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ร่วมแถลงข่าวการจัดงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันจัญญพัฒน์รัฐศักดิ์สิรินะคะ นายกสโมสรโรตารี่พลอยปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เอ่อ เนื่องจากโรตารี่เนี่ยเป็นองค์กรการกุศลที่ ถือว่าเป็นการให้บริการเหนือตนนะคะ และมุ่งในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ทั้งผู้สูงอายุและเรื่องของเด็กนะคะ ส่วนกิจกรรมอันหนึ่งคือกิจกรรมวันจักรีราชบุรี ขึ้นมาจัดเป็นงานของโรตารี่พลอยแฟร์นะคะ ซึ่งในกิจกรรมของงานเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดเมษายนนะคะ ณ บริเวณเขาแก่นจันทร์นะคะ ส่วนภายในงานเนี่ยแต่ละแต่ละวันเนี่ยจะมีดนตรีมีอะไรมาก ส่วนกิจกรรมหลักที่สำคัญคือในการที่เราจะมีร้านค้าต่างๆของหน่วยกู้ภัยด้วยนะคะ แล้วก็ เราโชคดีที่ปีนี้เราได้ความอนุเคราะห์จากกระทรวงมหาดไทยเอาร้านโอท็อปมาลงค่ะ แล้วก็มีสินค้ามากมายจากบริษัทที่มาจัดเป็นอีเวนต์ของงานนะคะ แล้วส่วนวันแต่ละวันเนี่ยจะมีดนตรีมีการแสดงต่างๆมากมายนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยถ้ามีโอกาสผ่านมาได้แวะเข้ามาชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่หกซึ่งเป็นวันจักรี ตอนเช้าก็จะมีการถวายสักการะคือวางพวงมาลาขององค์อนุพระบรมราชานุสาวรีย์ ส่วนในตอนเย็นตอนกลางคืนนี่จะมีรายการเป็นย้อนยุคลีลาภัตราภรณ์เพื่อต้อนรับกลุ่มอาเซียนนะคะ ก็คิดว่างานนี้น่าจะน่าจะให้ความสำราญและความสนุกแล้วก็มีคุณค่าสำหรับทุกๆท่านที่ได้เข้ามาชมนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอดีตนายกจินดาสุขสายชน ประธานบริหารจัดการสโมสรโรตารี่พลอยราชบุรีนะคะ ก็อยากเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ให้โอกาส พวกเราชาวจังหวัดราชบุรีที่จัดงาน จักรีราชบุรีโรตารี่พลอยแฟร์นะคะ เห็นว่า ชาวจังหวัดราชบุรีของเราจัดงานก็ ไม่ไม่แพ้จังหวัดไหนๆนะคะ ก็ขอโอกาสและจังหวัดราชบุรีของเราก็เป็นเมืองที่เปิด ด่านไปสู่ภาคใต้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ บริเวณงานก็จะจัดอยู่ที่บริเวณริมถนนเพชรเกษม บริเวณกิโลเมตรที่หนึ่ หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ หาไม่ยากนะคะ
ในช่วงจัดงาน หนึ่งถึงแปด เนี่ย พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานจักรีราชบุรีโรตารี่พลอยแฟร์ก็จะได้สักการะ พระสี่มุมเมืองหรือพระพุทธนิระโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศบนยอดเขาแก่นจันทร์ส่วนเชิงเขานั้นก็จะได้สักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชองค์ปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์และในทุกๆวันจากหนึ่งถึงแปดนั้นมีกิจกรรมอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายจะมีพิเศษอยู่ก็คือวันที่หกซึ่งเป็นวันจักรีในตอนเช้าจะมีการวางพันพานพุ่มถวายราชสักการะซึ่งจังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในสามของประเทศที่มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แห่งแรกคือที่กรุงเทพมหานครฝั่งเชิงสะพานพุทธฝั่งพระนครราชบุรีนี่แห่งที่สองและแห่งที่สามจังหวัดบุรีรัมย์ มีเพียงสามแห่งเท่านั้นที่มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่หนึ่งต้นราชวงศ์จักรี ก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้สักการะต้นราชวงศ์จักรีและพระสี่มุมเมืองพร้อมๆกันในช่วง หนึ่งถึงแปด โดยมูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์และสโมสรโรตารี่พลอยราชบุรีก็จะเตรียม ธูปเทียนดอกไม้อะไรต่ออะไรต่างๆไว้อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานดังกล่าวราชบุรีมีความคึกคักมากขึ้นก็ขอเชิญชวนอีกครั้งนะครับมาเที่ยวราชบุรีนะจักรีราชบุรีโรตารี่พลอยแฟร์
สโมสรโรตารีพลอยราชบุรี ร่วมกับมูลนิธิบรมราชานุสรณ์ จัดงานจักรีราชบุรีโรตารี่พลอยแฟร์และงาน Rescue Fair ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายนนี้ ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาแก่นจันทร์ถนนเพชรเกษมกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่